ไปที่ จูริโนเอสเตท โอ้ Miranda ว่า ดูเก่าแก่เลยนะ ขอประทานโทษครับ จูริโนออกมาแล้ว คุณคือใคร พวกเรา คือ อ๋อ ไม่นะ เดี๋ยวก่อน ให้ฉันเดา ต้องมา จาก นักทำความสะอาด <laughs> อะไรเนี่ย ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ อะไรนะ ฉันผิดเหรอเนี่ย จูริโน่ก็ชอบเล่นเกมแล้วก็ชอบทาย <laughs> งั้น คุณมานี่ก็จะมาถามฉัน เพื่อจะแนะนำบางสิ่งหรือเปล่า ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะท่าน พวกเราอยากจะเป็นนักผจญภัยค่ะ อะไรนะ พูดใหม่อีกครั้งสิ โทริโน่ก็บอกว่า พวกเรา กำลังเดินทางอยู่ ถ้า คุณ อยากให้ เป็นสปอนเซอร์ของพวกเราครับ คิดในใจเลยนะ มารินดาบอก ต้องรอก่อนนะ โทริโน่ ต้องแน่ใจบุคคลนี้เขาโอเคเปล่า โทริโน่ก็คิดว่าฉันก็ค่อนข้างกังวลใจเกี่ยวกับ ตัว ของเขาแล้วก็ตัวฉันด้วย แต่ว่า มันไม่เหมือนสปอนเซอร์ที่เคยเจอเนี่ย ดีแล้วดีแล้ว ทั้งสองคนเนี่ย เหมือนกับคิดอะไรกันอยู่นะ อย่างไรก็ตาม ถ้าจะเป็น นักผจญภัย ก็จะใช้คอนแทคกับฉันใช่ไหม ฉันคิดว่าอย่างนั้นค่ะ แล้วก็เรายังไม่ได้ ไปผจญภัย สำรวจอะไรเลยนะคะ โทริโน่ก็บอกว่า เพิ่งออกมาในทะเล คิดว่าจะเป็นนักผจญภัยนะ ฮิฮิฮิ เขาก็บอกว่า ฉันไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกนะ เอาโอเคละ ถ้ายังไม่มีประสบการณ์ ทุกคนก็ต้องเริ่มจากที่ไหนสักแห่ง สิ่งสำคัญ ซึ่งจะเติมเต็ม quest ของฉันหรือไม่ นั้นอยากจะเข้ามา contact หรือเปล่าล่ะ Miranda ก็คิดว่า ก็ไม่มีทางเลือกนะ ถ้าเราคงไม่ได้ สู่ความตายแน่เลย <laughs> ถ้าเรา ไปสู่ผจญภัยโดยไม่มี quest นะ ใช่ค่ะได้โปรดสนับสนุนเราด้วยนะคะ ฮิฮิฮิ จูเลียโนก็ว่า นี่แหละฉันจะเป็นสปอนเซอร์ที่ดีให้ งั้นอย่างแรกเลยงานแรกก็คือ เจ้าต้องนำส่งจดหมาย ถึง Professor โมเดสที่เมือง บอนดอก และนี่ สัมภาระของคุณ ไม่ต้องอะไรมากนะ ฮิฮิฮิ ตั้งแต่นี้ไปมันจะเป็นงานแรกของเจ้า ฉันให้ งานผจญภัย ที่ น่าจะทำได้นะ ให้ตังมาด้วย 20,000 <laughs> โอ้ ได้เลยค่ะ ท่านศาสตราจารย์ Professor ใช่ ฉันเชื่อใจพวกเจ้านะ โอ้ ถ้า เจ้าได้มีแผนที่ ระหว่างผจญภัยด้วยก็ นำมารายงานฉันด้วยล่ะ ฉันจะตอบแทนเท่าที่ทำได้เลย ฮิฮิฮิ แล้วก็คิดดูดีๆด้วยล่ะ ฉันคิดว่า ฉันก็จะได้รับ นักทำแผนที่ขึ้นมา ซึ่ง ตอนนี้ก็เป็นที่นิยมเชียวละ เอานี่นะ แผนที่ ที่ทำโดย มาคอเตอร์ ซึ่งเป็น อยู่ที่อัมสเตอร์ดัม เอ๊ะ Miranda ว่ามีบาง อย่างเขียนไว้ระหว่างคำ มาคาเตอร์และ เวิร์กช็อปก็เป็นสำนักงานนะครับ ไหนฉันดูหน่อยนะ โทริโนว่า อ๋อ นั่นเขียนว่า วอนบอล ซึ่งเป็น ตัวหนังสือตัวเล็กๆนะ นี่ จูริโนก็ว่า ฉันไม่มีความคิดอะไรอย่างนั้นนะ มันน่าแปลกนะ นี่มันเป็นสำนักงานนะ เจ้าก็เป็นคนหนึ่งนะที่จะต้อง มารายงานฉันกลับมา ถ้า เจ้าอยากจะทำอย่างนั้น เอาละ นำส่งจดหมายของฉันนะ โอเคค่ะ เราจะแน่ใจว่าเราจะนำส่งอย่างรวดเร็วเลย และ ตรงต่อเวลาด้วย เคลียร์ quest <laughs> เริ่มต้นนักผจญภัย
Drinks are on me tonight.
เรารับ จดหมายมาแล้วเราก็ไปที่ทะเลนะครับ คุณได้พบกับท่านศาสตราจารย์หรือยัง Miranda ก็บอกว่าค่ะ พวกเราได้ sign contract ติดต่อรับความสนับสนุนจากเขาแล้วค่ะ เขาค่อนข้างจะชอบเล่นเกมนะ <laughs> ถ่ายนู่นถ่ายนี่ ฉันก็ ประหลาดใจว่า นักวิชาการจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ ฉันก็ คิดว่าอย่างนั้นนะ แต่ว่า เราต้องนำส่งจดหมายไปของท่าน professor ไปที่ professor มอนเดสที่เมืองบอนดอก ถ้าเขาเป็นบุคคลที่เป็นอย่างนั้นจริง ก็คงจะต้อง เปลี่ยนใจฉันด้วยล่ะ <laughs> เอาละ ฉันก็คาดว่า คงจะเหมือนกันนะ แต่ละคนเนี่ย คงไม่ใช่สิ่งที่ฉันคงอยากจะได้ยินนะ
Oh,
โอเค เรา
setting sail.
สตาร์ทเรือออกไปเลย พอเราออกทะเลก็จะขึ้น quest ใหม่นะครับ นำส่งจดหมาย เทอริโน ทางที่จะไปเมืองบอนดอกอยู่ทางไหนอ่ะ เทอริโนก็ว่า เดี๋ยวก่อนนะ คุณไม่รู้ทางที่จะไปเลยเหรอ <laughs> ก็คิดว่าไม่นะ ฉันไม่เคยไปที่นั่นมาก่อนน่ะ เทอริโนก็ว่า มีบางอย่างจะต้อง พิสูจน์กันนะ <laughs> สวดมนต์ภาวนา <laughs> คุณพูดว่าอะไรเหรอ ไม่หรอก ไม่มีอะไรเลย เมืองบันดอกก็ เป็นส่วนหนึ่งของฝรั่งเศส อยู่ทางมหาสมุทรแอตแลนติกนะ เราก็มุ่งหน้าไปทางตะวันตก จากที่นี่แล้วก็ตรงไปทางด้าน ทิศเหนือตะวันออก ของทาง แผ่นดินไอบีเรียนนะ โอเค นั้นเรารีบไปเลย มาถึงเมืองบอนดอกแล้วนะครับ เราก็ต้องไปที่มอนเดสเอสเตท โอเค มาถึงละ ท่านศาสตราจารย์มอนเดสคะ อยู่หรือเปล่า เรานำจดหมายจาก ศาสตราจารย์จูริโนจากเมืองเนเปิลมาค่ะ มอนเดส คนนี้นะ โอ้ จูริโนเหรอ ฉันไม่ได้ยินชื่อนี้มานานแล้วเนี่ย เขาเป็นยังไงบ้าง จูริโนทำอะไรอยู่เนี่ย มารินดาก็คิดว่า โอ้ ขอบคุณพระเจ้า เขาดูไม่เหมือน เขาดูเหมือนคนทั่วไปนะ <laughs> ใช่ค่ะ ท่านศาสตราจารย์จูริโนนี้ กำลังสิ่งที่ มากๆเลยค่ะ อ๋อ ฉันเห็นละ ฉันดีใจที่ได้ยินอย่างนั้นนะ โอ้ ดูเหมือนว่าเขาก็สุดท้ายก็ได้ เติมเต็มสิ่งที่เขาต้องการ กลายเป็น ผู้สนับสนุนแล้ว ฉันเห็นว่า คุณก็เป็นนักผจญภัยซึ่ง ใส่คอนแทค กับ จูริโน่ใช่ไหม เขาดูเหมือน มี หลายๆอย่างที่ สองอย่างก็คือ เป็นสิ่งพฤติกรรมกับสิ่งที่ปรากฏอยู่แต่ว่า เขา เป็นนักวิชาการที่ยิ่งใหญ่นะ ซึ่งศึกษาความจริง ไม่เป็นสองรองใครเลย และฉันหวังว่า คุณจะ สนับสนุนเขาจนกระทั่งจบภารกิจ Miranda ก็ว่า คุณใกล้ชิดกับ ศาสตราจารย์จูริโนหรือเปล่าคะท่านศาสตราจารย์มอนเดส เราเคยเป็นเพื่อนกันตอนเป็นนักเรียนน่ะ แล้วก็ เหมือนกับ ฝึกสอนให้กันด้วย ขอบคุณคุณมากนะในวันนี้ งานดีมากเลยที่นำส่งมาให้ จาก ที่เราส่งจดหมายแล้วเราก็ไปที่ท่าเรือนะครับ Miranda ว่า นี้เป็นงานแรกที่เราทำสำเร็จเรียบร้อยนะ เรากลับไปที่เมืองเนเปิลกัน โอเค ไม่มีอะไรทิ้งไว้เบื้องหลังเลยนะเนี่ย ก็กลับไปหาศาสตราจารย์จูริโน ที่เอสเตนะครับ สุดทางเมืองเลยเดินไกล คุณนำส่งจดหมายของฉัน งานดีเลยเนี่ยฮิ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  ดีมากเลย ดังนั้นฉันจะให้ งานสำรวจ ชิ้นแรก เป็น quest นะ แน่นอนว่า มัน จะเป็น สถานการณ์ที่เหมาะสมด้วย แล้วก็มันจะมี รูปปั้นที่ยิ่งใหญ่อยู่เรียกว่าสฟิงซ์ของอียิปต์ โอ้ ซึ่งสฟิงซ์ตัวหนึ่ง เป็นรูปปั้นอยู่ที่นั่นนะ หัว ส่วนหัวมัน เหมือนกับแกะเหรอ ไม่ได้ใช่สปริงปกติแล้วนะครับบอกว่า ไปสำรวจแล้วก็รายงานฉันกลับมานะ อ้าว ฉัน เข้าใจว่าเจ้ารู้จัก ทางไปอียิปต์ด้วยนะ <laughs> Miranda ว่า สถานที่นั้นอีกแล้วเหรอ ไม่แน่ใจก็จะไปที่ไหนดี ถ้ายังไม่แน่ใจแล้วก็ เจ้าก็ต้อง ดูเบาะแสที่อยู่ที่เมืองอเล็กซานเดรียนะ เขาว่ากันว่า มีของหายากหลายอย่าง อยู่ในพื้นที่ตรงนั้น ซึ่ง ใกล้ๆกับทางที่จะไปสฟิงซ์ ถ้าเจ้าสำรวจตรงนั้นได้ดี ฉันจะจ่ายเจ้า สำหรับการรายงานนี้นะ โอเคค่ะ เอาละ ฉันเชื่อใจพวกเจ้านะ ฮิฮิฮิ ครับเราได้ quest แล้วนะ ไปที่สฟิงซ์แต่ว่าต้องไปที่เมืองอเล็กซานเดรียก่อนไปที่โรงแรมนะครับ